ก็สวัสดีจ้า วันนี้เรามา เอิ่มทานเต้าหู้เต้าหวยร้อนๆกันนะคะ
กินนี่อะ
อากาศแบบนี้แบบฝนตกด้วยเนาะ วันนี้ก็จะมาแถวถนนอะไรคะพี่จิน
อ๋อนี่ใส่เต้าหวยนมสด ศุภสารรังสรรค์หวาน
ศุภสารรังสรรค์นะคะ หวานค่ะ หวานปกติค่ะ
เต้าหวยไหมคะหวานปกติใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมนูก็มีเต้าหู้นมสด เต้าหู้ไมโล แล้วก็เต้าหู้ชาเขียว นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงเขาเรียกว่าเครื่องใส่ในเต้าหู้อะนะคะ แต่ว่าเปิ้ลจะทานเป็นน้ำเต้าหวยน้ำขิงก็จะ ใส่เครื่องได้เหมือนกันกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านนะคะ บ้านเหรอคะ
ค่ะ
เออ
นี่ก็จะมีแมงลักค่ะ
เอาขนมปังสังขยา
แป๊ะกล้วยกล้วย
ค่ะขนมปังสังขยาด้วย
นี่ถั่วเหลืองบรรดาสารพัดถั่ววุ้นแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเม็ดสาคู อันนี้จะเป็นสีออกอัญชันเนาะ ถั่วดำ แล้วก็อันนี้เป็นพุทราค่ะ ก็น้ำเต้าหวยก็จะทานกับนี่ปาท่องโก๋เส้นเล็กๆตัวเล็กๆนะคะ ว่างๆก็แวะมากันนะคะ ตรงถนนศุภสารรังสรรค์ค่ะ ตรงก่อนสี่แยกคาดูแลกเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นบัวลอยไส้งาดำ
อ๋อมี recommend คุณ
อ่าบัวลอยไส้งาดำน้ำขิงอร่อยนะคะ
แม่คะ บัวลอย งาดำเลย คุณแม่คะบอกอร่อยขายดีไหมคะ อันนี้เป็นเมนู
ขายดีอันนี้จะหมดก่อน
อ๋ออันนี้จะหมดก่อนเพื่อน
เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วย จ้า
<laughs> โอเค
น้ำขิงนะคะ จ้าน้ำขิงโอเค
แล้วก็ที่นี่ก็จะมี
ปังอบสังขยาครับ
ปาท่องโก๋สังขยา แล้วก็ขนมปัง สังขยา แล้วก็ขนมอีกเยอะแยะเลย ว่างๆแวะมาทานกันนะคะ วันนี้ไปแล้วฝากร้านด้วยค่ะ